คลิปนี้ถูกอัดเมื่อวันที่ 30 ธันวาคมเวลาประมาณ 1:30 หรือมันมากกว่านั้นไปแล้วประมาณนั้นนะ และจะอัปโหลดวันที่ 31 ธันวาคมสักเวลาหนึ่งผมจะอัปโหลดในช่วงเวลาที่ถ้าคุณดูคลิปนี้จบโดยไม่กด skip เนี่ยมันจะเที่ยงคืนพอดีนะครับ ก็คุณอาจจะเห็นแล้วว่าทำไมเซตเมาส์กับคีย์บอร์ดจากคลิปล่าสุดนะครับที่รีวิวมันอาจจะไม่ตรงกับที่คุณเห็น ใช่สิผมเปลี่ยนนะครับแม่งมันนานแล้ว ก็นะเรามาเริ่มจากคีย์บอร์ดกันเลยอันนี้เป็นคีย์บอร์ดจีนนะครับที่ผมสั่งซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์นะครับ ไม่รู้ยี่ห้อหรอกแต่แค่ เห็นระบบกลไกทำงานกับราคาที่โอเคไม่แพงไม่ถูกเกินไปและมันดูใช้ได้จริงนะครับ ซึ่งถามว่าผมว่ามันใช้ได้จริงไหมมันใช้ได้จริงเลยล่ะ แล้วก็ การทำงานของมันก็จะเป็น Blue Mechanical นั่นเอง เป็น Switch Blue Mechanical นะครับ ตอนแรกเนี่ยที่ผมสั่งซื้อเนี่ยผมคิดว่ามันจะแถมอักษรไทยมาให้ด้วยนะเป็นแบบเป็นภาษาไทยอย่างเงี้ยแถมให้ด้วยปรากฏว่าตอนแกะกล่องผมเหวอมากคือแบบอ้าวไม่มีเหรอ ก็ไม่ใช่ว่ากูสั่งเวอร์ชันที่มันมี สติกเกอร์ภาษาไทยมาให้ด้วยไม่ใช่เหรอวะ คือผมหาในกล่องหาไม่เจอนะไม่รู้ว่า ช่างมันเถอะผมก็คงไม่ได้เอาคีย์บอร์ดนี้มาพิมพ์อยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งมันเสียงดังชิบหายนะครับเสียงดังแบบ เนี่ยเข้าใจยังมันเสียงดังนะครับแล้วก็ไฟ ไม่ใช่ไฟ RGB ไม่อยากเรียกว่า RGB นะครับเรียกว่ามันเป็นไฟแบบสำเร็จรูปนะครับ ก็มันสามารถปรับได้นะครับ ก็มีหลายโหมด แล้วกันเนาะ ก็โดยรวมคือใช้กับผมมาอายุจะ1ปีละแต่ถือว่ายังใช้ได้นะครับกดสนุกเล่นเกมมัน แต่แค่ว่าอาจจะบางทีอาจจะกดไม่ติดเนื่องจากอายุการใช้งานมันค่อนข้างสูงนะครับแล้วผมทำความสะอาดมันก็เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ แต่ปัญหาคือผมต้องล็อกปุ่มทั้งหมดนั่นแหละมาที่เมาส์นะครับ Logitech G102 นะครับ ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าลูกรักนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในเมาส์ที่ผมใช้แล้วติดใจเข้ามือกระชับมือแล้วก็ ราคาไม่สูงมากและใช้งานได้ยาวนาน นะครับอันนี้ผมซื้อรอบที่2แล้วนะครับเนื่องจากว่าตัวแรกเนี่ยมันโดนมดกัดสายขาดนะฮะ ก็เลยสั่งมาตัวใหม่ก็ ล้อเล่นไม่ทำงั้นหรอก มันก็คือเมาส์ ตัวนี้แหละตัวที่ดีครับ ไปได้เลย โทษทีแรงไปหน่อย แต่กูปลดประจำการมาละ มา โอ้ตัวกล่องมีรอยบุบ โอเคมีรอยบุบนิดหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลาง ครับ ถ้าบุบขนาดนี้ต้องทำยังไงเนี่ย ช่างมันเถอะ รอยบุบหนักเลยนะ โอเค ยังเป็นรุ่นเดิมที่เราไว้ใจนะฮะ G102 Logitech นะครับตัวเดิมที่ผมสั่งเพราะว่าตัวเก่า มันพังนะครับ เนี่ยตัวเก่า G102 ตัวเก่านะฮะ กับตัวใหม่ไม่ได้ต่างกันมากแค่เทคข้างล่างเป็นสีขาวกับไอ้นี่เทคมันเป็นสีฟ้า ดูภายนอกก็ไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะแต่ตัวนี้พังแล้วสายข้างในมันขาดนะครับ ก็ไม่แปลกใจอะเก็บก็ไม่ถูกนะครับ ไปอยู่กับคลังสุขภาพของมันไป นะครับสำหรับใครที่หาเมาส์ gaming ในราคาที่แบบว่าไม่โหดมากแต่ว่าคุณภาพค่อนข้างดี Logitech G102 ถือว่าตอบโจทย์นะครับเขาไม่ได้จ่ายผมนะแต่ว่าผมชอบมากผมแนะนำให้คุณลองดูและคุณจะติดใจนะจ๊ะ ผมบอกเลยว่าสุดยอด เมาส์ตัวนี้ เอาละเราก็มาลองเล่นจริงกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าคุณสังเกตดีนะปุ่มทำไมปุ่ม Space Bar มันรู้สึกเหมือนมันกลับด้านแปลกๆใช่ครับผมจงใจมันกลับด้านเพราะว่าใส่ถูกด้านมัน ไม่รู้ดิ มันไอ้นี่อ่ะ มันกดไม่สุดอ่ะไม่รู้ทำไม นะเราก็จะมา test กับเกม Left 4 Dead 2 นะครับเกมคู่บุญที่มีอยู่เกมเดียวนะครับเพราะผมซื้อมาอยู่เกมเดียวนั่นแหละ เลิกลำเลยละ เรามีอะไรมั่งโอ้ โหลด ดูยังโหลดหมดเต็มที่โอ้โทษที ยิงเร็วจังวะ ถือทำไม ฮัลโหลกดหน่อยครับโอเคครับ อีกอะตัวทีนะครับ ขอดึงสายชาร์จออกนิดนึงนะฮะ ถึงผมจะกดไปเดินหน้าสิ กดซ้ายนิดหน่อย มันจะจันไรโยนแท้งมาหาเราอีกไหม คือตอนเนี้ยถ้าเกิดผมจะหันข้างอะผมต้องไม่กดตัวดีอะแต่ผมไม่ชินอะ ที่ผมต้องมานั่งกด W แล้วก็เดินหันซ้ายเอาหันขวาเอาไม่ชินอะ รอบนี้ของ เราต้อง W ค้างแล้วล่ะ <laughs> ในเมื่อเรากดปุ่ม D ได้อย่างลำบากเนี่ยมันก็กดได้แต่ต้องกดแรงหน่อย ต้องแรงขึ้นอีก เอาละไม่มีดีโก้มีปืนคู่ไม่ชอบเลยอะผมไม่ชอบปืนคู่อะมัน คือ SMG ขนาดย่อมแหละแต่ว่า no ผมไม่ชอบเท่าไหร่อะมันแรงกว่าจริงแหละ แล้วทำไม มันหอดเนี่ย ทำไมมันเป็นหอด alert อ๋อ ไอตัวตลก ขอโทษครับ เอาละ แบ่งปันรอยยิ้ม เพราะว่าได้ใช้ตอนจบนั่นเอง ออกไป โอเคครบ เหลือแค่ตรงนู้นเดี๋ยวผมไปเอา ผมไม่อยากเอาปืนไปเสียเลยวะเอาฉันเอาลูกซองเข้าไปข้างบนก่อน ปืนนี้ก็ได้ โอเคปืนนี้ก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะทำไมสายไปคล้องข้างบนได้วะ ไม่ใช่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย โอเค ที่ผมจะมาเอาก็คือ Molotov กับ Mentally Rifle นะครับ กระบอกนี้ถือว่า OP ที่สุดในเกมแล้ว แต่ผมไม่ค่อยชอบใช้นะแต่ว่าในกรณีนี้ที่ผมไม่สามารถหาปืนไรเฟิลได้ก็เอานี่มันดีกว่า จากเล่น15 นัดนะแต่ว่ามันก็ไม่สนุกที่จะเล่นอะมา แป๊บ มาละโทโฮคอนเสิร์ตวันนี้ เกิดฝั่งไหนอะรออยู่ โอเค จะมี Spitter โผล่มาอยู่ หัวไป ถ้าเห็นว่ามันกระตุกนะไม่ต้องตกใจครับเครื่องมันร้อน ทำไมไม่รู้เหมือนกัน อากาศก็เย็นแต่ทำไมเครื่องมันร้อน มันกินเครื่องขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ปกติมันก็เป็นครับมันชอบมาเป็นช่วงที่แบบผมใช้คีย์บอร์ดตัวนี้นี่แหละ โอ้โหโดนบอทลาดอีก ไวด้วย โอ้ยบอท โอ้โหมา ดันอีกดันอีกเข้าไป ตาย What? สรรหาอยู่จริงๆนะข้างบนเนี่ย อีกตัวแค่นี้ยิงไม่โดน ได้ยินเสียงตัวจ็อกกี้วะ อย่า เอาละได้เวลาวิ่งแล้วจ้า น่าจะเอา AK ไปแล้วมั้งเอาอยู่นี่ นึกว่า AK หายไปแล้วเอามา อ๋อฝั่งนู้น ม็อบตรงนี้ยิง เนาะ มา เร็ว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  โอ้ แทบ no damage เลยเมื่อกี้เท่าที่ผมดูเลือดผมยังไม่ได้ลดเลยไม่แปลกหรอก ยืมไมโครโฟน OP สุดเลยด่านเนี่ยไม่ก็ไอตรงหอที่มันเป็นแค่ sniper นั่นแหละนั่นนะ OP เหมือนกันแต่ว่าตรงนั้นจะโดน damage เพราะว่าตัว special จะไปเกิดตรงนั้นบ่อย ก็ นะ เรามาคุยกัน ท้ายวิดีโอเลยว่ะผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว นอกจากปลดประจำการคีย์บอร์ดนะครับเนื่องขณะตามนั้นแหละแต่ที่ผมเคยบอกไว้ว่ามันมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะนะครับเนื่องจากอายุอานามมันก็ จะปีครึ่งแล้วนะครับมันไม่ใช่ปีเดียวมันปีครึ่งมันก็สนุกดีแต่ มันก็ทำให้ผมรู้สึกปวดหัวได้เหมือนกัน ก็ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาดูคลิปอวดของผมนะครับ <laughs> เรียกว่าคลิปอวดนั่นแหละ ตอนนี้เป็นเวลา 4:30 นะครับ ก็อัดตั้งแต่ช่วง ตีหนึ่ง 20 กว่านาทีเกือบครึ่งเหมือนกัน ก็ มีปัญหาทางเทคนิคค่อนข้างจะเยอะนะครับเริ่มจากปัญหา overheat ที่ผมวางคีย์บอร์ดผิด layout ไปหน่อยก็คือเอาคีย์บอร์ด Cool Switch เนี่ยไปวางทับตัวคีย์บอร์ดที่ติดตัวกับเครื่องแล้วการระบายความร้อนของเครื่องผมก็คือขึ้นทางบนและล่าง ข้างล่างเนี่ยมันเป็นอย่างที่คุณเห็นว่าเป็นแผ่นรองเมาส์ที่ติดกับโต๊ะไงส่วนข้างบนก็เป็นคีย์บอร์ดที่มันมีรูระบายอากาศให้ แต่ทีเนี้ยผมเอาคีย์บอร์ดเนี่ยไปวางปิดก็เท่ากับว่าอากาศมันไม่ได้ไหลนะครับมันก็เลยเกิดการ overheat อันนี้ผมลืมนะครับ ผมได้ใช้คีย์บอร์ดนี้มานานมากนะครับจนผมแบบ ลืมไปแล้วว่าต้องทำยังไงกับคีย์บอร์ดตัวนี้ ก็คือตัวคีย์บอร์ดตัวนี้มันก็ดีนะครับแต่ปัญหาคือปุ่มมันไม่ค่อยใจดีละมันเป็นคีย์บอร์ดที่ค่อนข้างจะคำคือไปหน่อย แต่ทุกอย่างก็เป็นไปได้ดีต่อมานะครับเป็นเรื่องของคุณภาพคลิปวิดีโอที่ผมฉายคุณเมื่อกี้ มันอาจจะดูเหมือนว่าผมนั่งเล่นเกมใน Backroom ด้วยฟิลเตอร์กับ noise ที่มันเต็มขนาดนั้นนะครับ อันนี้ผมต้องขอโทษจริงๆคือ โทรศัพท์ผมเนี่ย กล้องมันไม่ค่อยจะดีหรอกนะครับ คือมันก็ดีสุดที่มันจะเป็นได้แล้วนะครับก็คืออย่างน้อยก็อัดได้60 frame rate นะเนาะ ไม่เป็นไรอันนี้ผมสำหรับผมก็ มันมีอยู่เครื่องเดียวให้ทำไงอ่ะ <laughs> กล้องเว็บแคมก็ไม่มีอะเด้ เว็บแคมผมก็เป็นแค่มือถือนี่แหละใช้นี่แหละดีสุดแล้วตอนที่ผมมีอะเนาะ อ่ะช่างมันเถอะ ก็ ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาดูนะครับ <coughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจริงๆนะครับโดยเฉพาะคนที่ยังติดตามช่องผมอยู่ถึงแม้ว่าช่องมันจะตายไปแล้วก็เถอะนะฮะ อันนี้ผมขอบคุณจากใจจริงๆว่า คุณนี่แม่งชอบผมจริงๆว่ะ คุณคงแบบว่าอยากดูผมอยากรู้อะไรเกี่ยวกับผมเยอะมากวันนี้ผมซึ้งใจมากครับที่ยังมีคนคอยติดตามผมถึงแม้ว่าช่องผมจะตายไปแล้วก็เถอะ ส่วนคนที่เข้ามาใหม่ก็ต้องขอโทษด้วยที่ช่องนี้คุณภาพอาจจะไม่ตรงตามที่คุณต้องการ แต่ช่องผมเนี่ยผมถือไว้ว่ามันเป็นการบันทึกความทรงจำผมนะครับ ด้วยความที่ผม มีความเป็นอัลไซเมอร์หน่อยๆเนี่ยคือผมค่อนข้างจะขี้ลืม ค่อนข้างจะขี้ลืมลืม moment ประวัติศาสตร์บางทีผมก็จำได้บางทีผมก็จำไม่ได้ แต่บางทีผมก็ไม่ได้กดอัดเป็นส่วนใหญ่ ผมแค่อยากจะบันทึกไว้ว่าเมื่อก่อนทำอะไรลงไปนะครับ แล้วก็มาสำนึกทีหลังในตอนโตว่าทำอะไรลงไปวะ นั่นแหละ มันเป็นเป้าหมายของช่องผมนะครับมันคือเพื่อตัวเองล้วนๆแต่ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ มันเหมือนกับเป็นพิพิธภัณฑ์นั่นแหละส่วนใครที่จะเดินทางไปหา ญาติๆก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับก็ ขับรถดีๆหรือขอให้คนขับรถขับดีๆนะครับ ไม่พาคุณไปตายไม่กระตุกด้วยเสียงแตรเนาะ ส่วนคนที่เข้าดาวอยู่บ้านเหงาๆคนเดียวก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดว่าว่างในตอนปีใหม่ก็น่าจะมาเข้าดาวด้วยแต่ว่าดูจากทรงแล้วผมคงไม่ไลฟ์เข้าดาวในปีนี้เนาะ ผมคงไม่ทำอ่ะ เดี๋ยวผมดูก่อนถ้าเกิดว่าทำได้เดี๋ยวก็ทำนะแต่ถ้าไม่ได้ก็ สุขสันต์วันปีใหม่ล่วงหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ ลาก่อน สำหรับปีเก่าเนาะ ก็ ลาก่อนปีเก่าสวัสดีปีใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับเจอกันปีหน้า ขอให้ทุกคนโชคดี